มีอะไรจะพูดกับพี่วะพี่คิดไม่ออก
เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมสนุกเนาะเพราะดูดูดูคนไทยเงียบเงียบฝั่งคนไทยเงียบเงียบื
สนุกสนุกสนุก อ มเอาตรงๆไหมคือพวกพี่อะเข้าใจที่หนูพูดทุกอย่าง
อืม
โดยไม่ต้องแปลถูกปะก็คือก็เลยคิดว่าให้ inter fan เขา interact กับหนูน่าจะดีกว่า
เอาเรื่องกัน
อืม
เออคือแบบเขาก็มาไกลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออประมาณนั้นก็เลยแบบว่า
อืม
ก็คือ get มุกทุกอย่างอะไรประมาณนี้แต่สนุกคือในชีวิตไม่เคยคิดว่าจะต้องมาทริปกับดาราถ
ใช่ไหม
นี่คูรั้งแรกเหมือนกัน
กแล้วก็ค้นพบว่าพี่จะไม่นั่งกินข้าวกับหนูอีก
เพราะว่า
เพราะว่าพี่เก่งมาก
ไม่ใช่แค่พี่
พวกเราก็พวกเราก็ครั้งแรกเหมือนกันใช่
เออแต่มันน่ารักดี
ใช่พี่เก่งมากแล้วพี่ก็รู้สึกแบบเออก็ก็แปลกดีแต่ก็เออสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยครับอืมหืม
อืม อืม ก็ปกติถ้าเป็นกินกุ้งในหมูมูเต้าหู้เราก็อาจจะเละเทะไปแล้วดูจวบจ้าบสัก
เหมือนกันเหมือนกัน ใช่ ก็ไม่แน่หรอกครั้งครั้งหน้าถ้ามีอีกก็จัดก็อาจจะจบจาบแล้วล่ะแต่ว่านั่นแล้ว
เอาวันนี้วันนี้ค่อนข้างอิ่มอะไรอย่างเงี้ยปกติก็คือจะแบบเออจะเต็มกว่านี้อะไรประมาณนี้
งั้น
อืม
อืมหืมอืมหืมอืมหืม
ครั้งหน้าก็มาหากินปูจบจาบกันเต็มที่
ใช่ดูดปูดูด
โอเค
ใช่ครั้งแรกเราก็ไม่รู้แล้วว่าต้องอะไรยังไงบ้างเราก็ตื่นเต้นเหมือ้นกันนะ
กุ้งเนาะ สู อืม
ใช่